ก็ผ่านกันมาเกือบเดือนแล้วนะครับสำหรับ Black Myth Wukong ที่เปิดตัวไป ด้วยกระแสที่มาแรงมากๆเลยในช่วงนี้ หรือเปล่ากว่าคลิปจะลงแม่งก็หมดกระแสไปแล้วล่ะ แต่ก็นั่นแหละครับ ในช่วงที่เกมนี้เปิดตัวมันก็ทำให้ผมอยากเล่นสุดๆเลย แต่พอไปดูราคากับสเปค ก็ทำให้ผมรู้ว่าไม่มีทางได้เล่นแน่นอน ผมเลยไปหาเกมอื่นที่พอจะมาหิวใจผมได้ในช่วงนี้ แต่ถึงกระนั้น ไม่ว่าผมจะมาระบายอารมณ์กับเกมอื่นมากแค่ไหน ก็ไม่ทำให้ผมหยุดนึกถึง Black Myth Wukong ได้เลย จนผมมาเจอเกมนี้ เกมที่ใกล้เคียงกับ Black Myth Wukong มากที่สุด นั่นก็คือ Black Gunner Wukong ในราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาท หรืออีกชื่อหนึ่ง Black Gunner Wukong Prologue ในราคาที่ฟรี หรืออีกชื่อหนึ่ง Wukong Survival Begin หรืออีกชื่อหนึ่ง Wukong Survival โดยทุกเกมที่ผมเอ่ยชื่อมาทั้งหมดแม่งไม่ต่างกันสักนิดเดียวเลย gameplay แม่งเหมือนกันเด๊ะๆเลย แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้น ในเมื่อเราเล่นวูคองจริงๆไม่ได้ ก็เล่นปลอมแม่งเลย หงอคงในฉบับนี้จะไม่เหมือนฉบับไหนเลย แค่เห็นซุนหงอคงถือปืนคู่ก็รู้เลยว่าเกมนี้แม่งจะปั่นขนาดไหน โดยในเรื่องราวของไซอิ๋วเนี่ยจะเป็นเรื่องราวการเดินทางของพระถังซัมจั๋งที่จะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกซึ่งมีสัตว์สามตัวเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วย หนึ่งในนั้นก็คือหงอคงนั่นเอง ในเรื่องราวของไซอิ๋วเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่พระถังซัมจั๋งถูกปีศาจจับไปเพื่อจะเอาไปกินและจะเป็นอมตะ และเป็นซุนหงอคงนี่แหละที่ต้องไปช่วยพระถังซัมจั๋ง และในเกมนี้ก็เช่นกัน โดยพระถังซัมจั๋งเนี่ยถูกกองทัพสหรัฐอเมริกาจับไป เพื่อหวังที่จะรักษาโรคสมองเสื่อมโดยการกินเนื้อพระถังซัมจั๋งเว้ย ซุนหงอคงแม่งก็เลยหยิบปืนบุกกองทัพสหรัฐด้วยเพื่อช่วยพระถังซัมจั๋งไอ้เหี้ยกูโคตรท้อ นี่แหละเนื้อเรื่องแม่งมีแค่นี้แหละในตัวเกมจะไม่มีอะไรมากเลย โดยมันจะให้คุณกำจัดศัตรูให้หมดเป็น wave wave ไป โดยทั้งหมดจะมี สิบหก wave โดยแต่ละ wave ก็จะมีจำนวนศัตรูที่มากขึ้นและยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ระดับซุนหงอคงที่เคยไปถล่มสวรรค์มาแล้ว กองทัพสหรัฐอเมริกาก็เป็นเรื่องกล้วยๆเลย พลังของซุนหงอคงที่คุณเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์หรือว่าในเกม คุณจะได้ใช้หมดเลยในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นกระบองของซุนหงอคงที่ใหญ่เท่าบ้าน หรือคาถาแยกร่างที่แม่งแยกออกมายิงปืนพกใส่พวกทหารขี่เมฆไปถล่มศัตรูมันดราก้อนบอลปะวะ หรืออัญเชิญปีศาจกระทิงที่แม่งโคตร โอ พี สุดๆ และจุดขายของเกมนี้เลยนั่นก็คือกระถาแปลงกาย นอกจากวิชาอันแกร่งกล้าของซุนหงอคงแล้ว ก็ยังมีอาวุธปืนที่มีตั้งแต่ปืนพกสั้น ปืนกลยาว ลามไปถึงปืน อาร์ พี จี ซึ่งซุนหงอคงนั้นใช้เป็นหมดทุกกระบอก ใช้เป็นไม่พอ ถือปืนทั้งหมดได้ ห้าหก กระบอกเพียงแค่สองมือเท่านั้น บ้าไปแล้ว นี่มันหายนะของกองทัพทหารชัดๆ โดนซุนหงอคงใส่ทุกวิชาใส่ทุก skill จนทหารทั้งหมดนั้นไม่อาจต้านทานได้ ไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือเฮลิคอปเตอร์ โดนถล่มด้วยลิงเพียงแค่ตัวเดียว แต่ถึงอย่างนั้น กองทัพทหารก็ยังมีไม้เด็ดซ่อนเอาไว้ใน wave ที่ สิบหก ซึ่งเป็น wave สุดท้าย นั่นก็คือปีศาจไก่เหลืองหางขาว โดยอาวุธของมันก็คือไข่ที่ยิงออกมาแล้วก็ลูกบาสที่ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย แต่ก็นั่นแหละ ซุนหงอคงจะช่วยพระถังซัมจั๋งออกมาจากกองทัพสหรัฐมาได้หรือไม่ สามารถไปพิสูจน์กันได้แล้วที่ Black Gunner Wukong หรืออีกชื่อหนึ่ง Black Gunner Wukong Prologue หรืออีกชื่อหนึ่ง Wukong Survival <laughs> พอเลยทั้งหมดของเกมมันก็มีแค่นี้แหละครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมากๆ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันมีแค่นี้จริงๆอะในเกมอะถ้าอยากให้ผมทำคลิปบ่นเกมอะไร หรืออยากให้ทำคลิปเล่าเรื่องก็สามารถเม้นบอกกันมาได้นะครับ ผมจะได้ลองเกมใหม่ๆด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลที่ผมเอามามันไม่ตรง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย